หอมครับ โอ้ยหอมครับพี่น้องครับ ขออนุญาตพี่น้องครับ เอียงถวยครับเอียงคือไฮโลครับซิกซิกครับผม สิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวางมายามมังเขาขึ้นเราจังเห็นเจ้าเทือละยามสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้มาพบกับช่องบ่าวโก้ง Channel คือเก่า นะครับวันนี้สิพาพี่น้องนะครับมากิน เอ่อแกงหน่อไม้ส้มครับ นี่ครับ นี่ครับแกงหน่อไม้ส้มครับแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลายอนครับแล้วก็มีตำบักถั่วครับ ปิ้งปลาดุกครับมื้อนี้ นะครับผักเข้ากับซิมี่นี่ครับ ผักเป็ดน้ำครับบ่ตะเคียนครับ แล้วก็ผักกาดครับ มาลาครับผมแล้วก็มีบักทั่วเนาะบักทั่วปลาเต็งอยู่นะครับบักทั่วแล้วก็ มาละนะครับ อ่าอย่าลืม ฝากพี่น้องนะครับช่วยกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวโก้งนี้นะครับเด้ออ่า ยังบ่ทันกินข้าวกินน้ำกะมาแต่งผ้าขาวผ้าน้ำมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้มากับบรรยากาศแดดๆครับสวยๆจังหน่อยครับมื้อนี้ครับอากาศดีครับมื้อนี้ครับผมเมนูราคาประหยัด แต่ว่ารสชาตินี่ห้าดาวครับผมบอกเลยนะครับผม มาจะจัดฟาดบึ้มกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวหอนๆครับหนึ่งไม่ครับผม โอ้ หอมครับ โอ้หอมครับพี่น้องครับ แกงน้ำมันสมบ้านๆเท่าครับ อืม อืม สดน้ำไม่คือกับหอมนะครับ อืม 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 ตอนตาพี่น้องครับ โอ้ย อืม โอ้ อืม อืม ว่าแต่เค้ก อืม ปิ้งปลาดุกนาครับ อืม ปลาครับ อืม ปิ้งปลาครับมันจะเข้ากันครับกับตำบักถั่วครับ อืมพี่น้อง ปิ้งปลาแห้งครับ อืมหอมแห้งครับเครื่องผสม ครับพี่น้องไม่ไหม ข้าวขาว เคยกินเขา มีแนวลองข้อเนี่ยแซ่บครับ อืม อืม ปิ้งปลาแห้งครับพี่น้องครับ เนื้อไม่ไม่หวานครับ โว้ย เยี่ยมมากครับผม อืม ผักกาดช่ออืม อืม ข้ามเขายังไงครับ นำ นำน้ำก่อนครับ จึงสิลุยตอน แกงไม่ไม่ห่อนๆครับปรุงจากเตา สดๆจากเตา น้ำผสมกับสดๆจากไห ขาวจูนพูนครับ ว้าวยกมาจากไหแกงสดๆเลยครับ เข้ากันครับพี่น้องครับปิ้งปลากับตำบักถั่วครับ อืมเดี๋ยวมาครับผม ข้ามเขายังไงครับ เอานี่ปูนี่บี บีลงเป็นโบกจังเลยพี่น้อง คุยข้ามยังไงมัน นี่ครับผม ผมอยากมันแข็งครับ น้ำตาม โอ้ย โอ้ลองข้าวดีได้พี่น้อง จำหน้ามาเลย ที่เดียวครับ อือหือ อืมเพื่อมาครับผม แกงใส่ได้กระเสียบจังไหนครับ ประกาศหัวอืม อืม พี่น้อง มีใครพร้อมพี่น้อง อืม อืม ลุยพระเอกของงานเฮาครับมันเนี่ย นี่ครับ แกงใหม่ๆสดๆจากเตา รสสดจากไห อืมหอมปากเนี่ย ก็เขาตุ๋ยกันครับจังหน่อย แกงสดๆจากเตา หน่อไม้ส้มสดๆจากไหเนาะรสสดจากไหเพราะว่า ปลาเนื้ออ่อนครับ ปลาย่อนครับปลาย่อน มันปลาย่อนนะปลาย่อน อืม โอ้ย เอานำคักๆเบิ่งแบบนี้ แนวอื่นพักไว้ก่อนครับ นะเอาตอนกันครับ นำตอนเข้าไปก่อนครับ อืม สูบน้ำให้บัดเนี่ย โอ้ย อืมอีพ่ออีแม่เออ นี่แหละครับเขาว่าเมนูบ้านๆแต่ว่ารสชาติภัตตาคารครับ บานนี้สินำตอนกับน้ำพร้อมกันครับ ในตอนแล้วก็เป้งน้ำใส่ครับบัดนี้ เป้งน้ำใส่ส่วนน้ำ นี่ครับพี่น้องครับเนื้อปลาครับ มาครับพี่น้องครับลุยต่อครับ โอ้แซ่บมากครับผม ขออนุญาตพี่น้องครับ เอียงถวยครับเอียงให้ไฮโลครับซิกซิกครับผม แซ่บมากครับผม โอ้แกงกินใหม่ๆครับหอนๆครับ สดน้ำโอกๆครับลองคอดีขนาดครับพี่น้องครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมช่องบ่าวโก้ง Channel นะครับเนี่ย นะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับ ซอยกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดไลค์ นะครับ มักกะไลค์ใส่กระแชร์เห็นปะ นะครับฝากพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้เป็นลูกในหวานเป็นหวานในสวนอีกผู้หนึ่งนะครับ ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนนะครับบ่าวโก้งในเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับบ่าวโก้งก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับสุผู้สุคนนะครับ ช่วงนี้กับพี่น้องเข้า บ้านเขาบ้านน้ำแล้วเนาะครับเนาะ ก็ขอให้ได้ผลผลิตหลายๆนะครับเด้อออกมาถ่ายมุมมุมผักติ๋วครับนี่ ผักติ๋วกำลังปงครับฝนตกใส่วังสองสามมือวังหันครับหยอดปงครับไปเก็บใส่แกงเฮ็ดคือเก่าครับพี่น้องครับ อ่าอ่าใส่ เศรษฐกิจพอเพียงนะพี่น้องเนาะนะครับปลูกใส่กระถางครับนี่ ใส่เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แซ่บมากครับมื้อนี้ครับเมนูเฮา แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลายอนครับแล้วก็ ตำบักถั่วครับปิ้งปลาดุก นะครับแกมผักแกม ผัก ลุยสวนมาสั่นนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องนะครับจอยเชียร์จอยสนับสนุนเป็นกำลังแรงใจให้ นะครับ ถ้าพี่น้องไปม่วนไปซืนไปแซ่บๆอิหยังก็ฝากพี่น้องติดตาม นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ บ่าวโก้งกะบ่มีหยังตอบบุญแทนคุณพี่น้องนะครับนอกจาก ความม่วนความซื่นนะครับกะขออำนวยอวยพรนะครับให้พี่น้องนะครับ จงมีแต่ความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนโรคภัยอย่ามาเบียดเบียนพี่น้องเด้อนะครับบ่อยากไกลอยากเจ้าเวลาผันมาเลย ใจบ่อยากพากพ่อแม่พี่น้องเวลานั้นปัจจุบันมานะครับอ่า อย่าบ่าวโก้งขอลาพาจากด้วยเวลาอันตัวนี้นะครับเนาะ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมไปแล้วครับร่ำรวยร่ำรวยครับ เย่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 